อืมสวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้เรากินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ในคลิปนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่กันในคอนเทนต์ของ Durin ใส่ artifact อะไรดีที่สุดนะครับคือจริงๆเนี่ยคลิปนี้มีที่มาสักนิดหนึ่งครับคือเมื่อตัว คือเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยที่ผมไลฟ์ดู artifact ไปแล้วมีคนเอา artifact Durin มาให้ดูนะครับทีนี้ในไลฟ์นั้นเนี่ยผมก็พูดขึ้นมาว่าเอ้ย Durin เนี่ยมันไม่น่าใส่ artifact Emblem นะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย Durin มันฟื้นฟูพลังงานธาตุให้กับตัวเองเยอะมากๆในระดับที่เราแทบจะไม่จำเป็นต้องใส่ฟื้นฟูพลังงานเลยนะครับผมนะนั่นแปลว่าแฟก เอ็ม เอ็ม อาจจะไม่คุ้มเท่าแฟกอื่นหรือเปล่านะครับแต่ว่าแน่นอนว่าหลายๆคนก็เห็นตาม commu ต่างๆเนาะว่าเออก็มีหลายๆคนที่ปั้นตัวของ Durin เป็น emblem นะครับผมเต็มไปหมดเลยผมก็เลยเกิดความสงสัยเข้ามาแล้วก็ลองไปคำนวณ damage มานะครับผมนะและแน่นอนว่าในคลิปนี้มีคำตอบว่าผมว่า emblem เนี่ยเป็นเซตที่ดีที่สุดของ Durin ในปัจจุบันจริงหรือเปล่าแต่ก่อนจะไปดูคลิปกันนะครับผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันสักนิดนึงนะครับสำหรับใครที่กดแล้วก็ขอให้ได้ Durin ใน สิบ roll ครับคุณเคยประสบปัญหาอย่างนี้ไหมครับอยากจะเล่นเกมหลายเกมเหลือเกินแต่ว่าที่เนี่ยดันเต็มไปซะก่อนผมขอแนะนำแอปดีๆอย่าง ArcPhone ครับโดย ArcPhone เนี่ยเป็นแอปให้บริการคลาวด์ซึ่งคุณเนี่ยครับสามารถโหลดเกมเล่นเกมหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ในบริการคลาวด์ตรงนี้ได้ครับและคุณสามารถปล่อย เอ เอฟ เค หรือว่าจะเปิดหลายจอพร้อมกันก็สามารถทำได้ครับสำหรับใครที่สนใจผมมีลิงก์อยู่ใน description สามารถไปโหลดมาใช้ก็ได้ครับผม Richman Shop ร้านเติมเกม ถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม Genshin Impact บนเว็บไซต์มีสิทธิ์ลุ้นรับแพ็คฟรี หนึ่งแถม หนึ่ง และที่สำคัญยังได้ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด มาพร้อมกับบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์แล้วก็ไลน์ด้วย เติมเกมราคาถูกวันนี้ได้เลยที่ Richman Shop เท่านั้น โอเค ก่อนอื่นเนี่ยเราอาจจะต้องพูดถึง Durin กันนิดนึงนะครับว่าตัวละครอย่าง Durin เนี่ยเป็นตัวละครแบบไหนนะครับซึ่งผมจะเอ่อสมมุติว่าตัวของ Ember เนี่ยเป็น Durin ละกันนะครับเพื่อไม่ให้อ่าคลิปนี้เนี่ยมันปลิวง่ายๆอะไรอย่างนี้เออถ้าเกิดว่าผมเปิด leak Durin มาให้คุณดูเลยมันก็จะค่อนข้างเอ่อเสี่ยงไปหน่อยนะครับผมนะเอาเป็นว่าตัวของ Durin เนี่ยครับมันเป็นตัวละครที่มา power creep ตัวของเซียงหลิง อ่ามันคือเซียงหลิงเวอร์ชั่นที่สามารถ buff ได้นะครับถ้าใครนึกไม่ออกก็นึกถึงเอสโกเฟียที่เป็นตัวละคร sub ดี พี เอส แต่สามารถ buff ทีมได้โดยการลดต้านทานธาตุใช่ไหม Durin เป็นตัวละครแบบนั้นเลยครับคือมันจะลดต้านทานธาตุให้กับธาตุที่ทำปฏิกิริยากับไฟของเขานะครับเช่นคุณทำระเหยก็จะลดต้านทานน้ำและก็ไฟอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็มี passive ที่ทำให้ตัวเองเนี่ยเพิ่มความเสียหายของปฏิกิริยาระเหยและละลายด้วยคือพูดตามตรงว่าเออมัน power creep เซียงหลิงนั่นแหละจากที่ทุกคนรู้ว่าเซียงหลิงมันแรงอยู่แล้วเนี่ย Durin มันแรงกว่าเซียงหลิงไปอีกนะครับและมัน buff ได้ด้วยและที่สำคัญมันปั้นง่ายกว่าเซียงหลิงมากๆนะครับผมนะเพราะว่ามันแทบจะไม่ใช้ฟื้นพลังงานเลยนั่นเองโดยตัวของ skill ธาตุของ Durin นะครับผมนะเวลาที่คุณกดเนี่ยคุณจะได้รับอนุธาตุมา สามสิบสาม หน่วยทุกๆ หก วินาทีครับอ่าและตัวของท่าไม้ตายของ Durin เนี่ยมันใช้พลังงานแค่ เจ็ดสิบ หน่วยครับแปลว่าภายใน หก วินาทีเนี่ยคุณได้พลังงานมาแล้ว หกสิบหก หน่วยนะครับแล้วเวลาคุณกด skill ธาตุคุณได้อนุธาตุสี่เม็ดคือ ว่าง่ายเลยนะ พลังงาน ศูนย์เปอร์เซ็นต์มันก็ฟื้นทันนะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณแบบว่ากะว่ากด E แล้วรอ หก วินาทีได้นะ แต่ในทางกลับกันครับ ในทีมที่เราไม่ควร set up นานถึง หก วินาที ก่อนจะมายืนเป็น main ดี พี เอส เนี่ย ในทีมที่เราต้องกด E ปุ๊บเต็มปั๊บเนี่ย เราอาจจะจำเป็นต้องใช้ฟื้นพลังงานสักประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ และนั่น นำไปสู่หลาย ๆ build ที่ใส่ Emblem กันนั่นเอง แต่โอเค บางคนอาจจะสงสัยว่า Emblem คืออะไรนะครับ แบบผู้เล่นใหม่จ๋าๆอะไรอย่างนี้เลยนะ เอาเรเดนผมไม่ได้ใส่ Emblem อยู่ด้วยอ่า Emblem คือ Artifact เซตนี้นะครับ ซึ่งมันทำอะไรได้เนาะสองชิ้นเนี่ยเพิ่มประสิทธิภาพการฟื้นพลังงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ สี่ ชิ้นก็จะเป็นในส่วนของการสร้างความเสียหายท่าไม้ตายเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของฟื้นฟูพลังงานณปัจจุบันนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าไรเดนผมเนี่ยมีฟื้นฟูพลังงานอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ท่าไม้ตายของผมเนี่ยก็จะแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ และอย่างตอนนี้เนี่ยผมมีฟื้นฟูอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดห้า ใช่ไหมอ่าหนึ่งร้อยสามสิบหกจุดห้า คูณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับว่าท่าไม้ตายผมมันแรงขึ้น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ และทีนี้อย่างที่ผมบอกว่า Durin มาใช้ฟื้นฟูประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าอยากกด E ทีเดียวเต็มนะครับผม นั่นแปลว่าตัวของอ่าหนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์คูณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จะเท่ากับว่าคุณได้รับโบนัสความเสียหายท่าไม้ตายถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แน่นอนว่านั่นเยอะกว่าเซต Noblesse ครับ โดยเซต Noblesse เนี่ยมันเป็นอ่าเซตที่ เมื่อใส่ สอง ชิ้นนะครับ จะเพิ่มตัวของโบนัสท่าไม้ตายของคุณอ่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใส่ สี่ ชิ้นจะแจก เอ ที เค ให้กับทั้งทีม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หลังจากที่คุณกดท่าไม้ตาย ซึ่งแน่นอน Durin ต้องกดท่าไม้ตายนะครับ แต่ว่า อะไรมีค่ามากกว่ากันระหว่างโบนัสความเสียหายท่าไม้ตาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บวกพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กับตัวของโบนัสความเสียหายท่าไม้ตาย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะครับ พูดตามตรงผมเอาตารางขึ้นให้ดูนะครับ ตัวของเซต Noblesse จะเบากว่าเซต Emblem ที่มีฟื้นฟู หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์นิดหนึ่งนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้น แน่นอนว่าคุณไม่ควรทำ อี อาร์ เยอะกว่านี้ เพราะว่ามันเปลืองนะครับผมคือมันใช้แค่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็ใส่แค่ หนึ่งร้อยสี่สิบแหละ ถ้าเกิดคุณใส่ไปมากกว่านี้มันไม่ค่อยได้ช่วยอะไรมากนะครับ แต่แน่นอนว่าเซตที่แรงที่สุดในรูปที่ผมเฉลยขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็คือในส่วนของเซตยำระหว่างสอง Noblesse กับ สอง ไฟ แต่นั่นคือกรณีที่เป็น damage ของตัวเองคนเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณรวม damage ทีมของคุณไปด้วยเนี่ย แน่นอนว่าเซต Noblesse อาจจะดีที่สุดเนื่องจากมันแจก เอ ที เค ให้กับทั้งทีม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ก็คือมันแจกพลังโจมตีเนาะมันก็มันก็คงจะดีกว่านะ แต่จริงๆถึงจะบอกว่าตัวของเซต Noblesse ดีที่สุดในกรณีเอาไปเล่นกับทีมเนี่ย มันก็มีหลายกรณีนะครับที่ไม่สามารถใช้งานได้ ยกตัวอย่างอย่างเช่น อันนี้ผมสมมุติว่าตัวของ Ember เนี่ยเป็นตัวของอ่า Durin นะ ทีมแรกเลยที่ตัวของ Noblesse เนี่ยไม่ได้ผลแน่นอนก็คือพวกทีมที่ไม่ได้ใช้ เอ ที เค เป็นหลักนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคุณเอาไปเล่นกับ Neuvillette ครับ แน่นอนว่าตัวของ Neuvillette นั้นมันใช้ เอช พี ในการทำ damage และตัวของ Artifact Noblesse เนี่ยมันดัน buff เอ ที เค หรือว่า buff พลังโจมตีเนาะทำให้มันไม่มีผลกับทีมเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับผมนั้นเนี่ยทั้งทีมนี่คือไม่มีใครใช้ เอ ที เค สักคนนะครับนอกจาก Durin เพราะงั้นในทีมนี้ Emblem ก็จะดีกว่าตัวของ Noblesse ครับหรือเซตยำก็ดีกว่า Noblesse ด้วยเช่นกัน แต่ถ้าเป็นทีมที่เฮ้ยเราแบบว่า ไม่ต้องใช้ฟื้นพลังงานเลยอ่าแบบนี้แถมทุกตัวเนี่ยใช้ เอ ที เค หมดเลยนะครับ ทั้งฟิชทั้งอเล็กซิโนแล้วก็ Durin เอง กรณีแบบนี้เนี่ยใส่ Noblesse ก็จะดีกว่านะครับผม หรือแบบนี้เองก็เช่นกันนะครับ buff Noblesse ดีกว่า แล้วก็แบบนี้อ่าในทีมระเหยก็ไม่ต่างกันนะครับ คือใส่ Noblesse มาดีกว่า แต่ว่าหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ย ถ้าเราใส่ Noblesse มาเนี่ยมาซ้อนกับเบนเน็ตถูกไหมอ่ามันซ้อนกับเบนเน็ตนะครับ จริงแล้วเนี่ยเบนเน็ตเรายังสามารถ ใส่ตัวของเซตอื่นเข้าไปได้ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Instruct ครับ แน่นอนว่าสมมุติว่าผมเนี่ยจะเล่นทีมนี้ใช่ไหม แล้วอ่า Emblem ก็ใส่แล้วไม่ค่อยดี เพราะว่า ฟื้นฟูเรามันล้นนะครับ จากการที่มีแบตเตอรี่แม่ง สามสี่ ตัวเลย <laughs> แล้วถ้าเราใส่ Noblesse เนี่ยก็ไปซ้อนกับเบนเน็ตอีก เราสามารถให้ตัวของเบนเน็ตเนี่ยครับไปใส่ตัวของเซตสี่ Cinder ได้ทำไมถึงใส่สี่ Cinder ได้ คือจริงๆเนี่ยสี่ Cinder มันจะทำงานเต็มที่ได้ก็ต่อเมื่อที่คุณเป็นตัวละครเมืองนัทแลนด์นะครับ แต่ว่าต่อให้คุณไม่ใช่ตัวละครเมืองนัทแลนด์เนี่ยมันก็ยัง buff ได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์อยู่ดีนะครับผมอ่าโบนัสความเสียหาย สิบสองเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีกว่าไม่มีถูกไหม แต่ถ้าเกิดว่าในทีมที่เป็นระเหยอะไรเงี้ยอ่าแน่นอนว่าอันนั้นคุณไปใส่เบนเน็ต Instruct ก็ได้นะครับ มันก็จะแจกชำนาญท่าได้กับเพื่อนร่วมทีมได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าใส่ artifact อะไรให้ Durin ดีที่สุดในปัจจุบันอ่าถ้าดูจากรูปที่ผมเด้งขึ้นมาให้ดูเนี่ยคำตอบคือใส่เซตไหนก็ได้ครับ ขอแค่ stat ของคุณมันออกมาดีที่สุด เพราะทุก artifact แม่งห่างกัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม หรือคำตอบอีกคำตอบก็คือคุณต้องรอ flag ประจำตัว Durin มาใน patch หกจุดสาม นะครับ คิดว่าน่าจะมา หกจุดสาม นะ ตอนนี้เรายังไม่เห็น leak artifact นะครับ แต่คิดว่าอาจจะมา หกจุดสาม เพราะงั้นในตอนนี้เนี่ยคุณก็ฟาร์มไปก่อนก็ได้นะครับ คุณจะใส่เป็นยำเซตอะไรอย่างนั้นก็ได้ หรือว่าคุณจะใส่สี่ Emblem ก็ได้ หรือคุณจะใส่เป็นสี่ Noblesse อันนี้ก็แล้วแต่ละกันนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วแทบจะทุกอย่างเนี่ยไม่ต่างกันเลยนะครับผมห่างกันไม่กี่เปอร์เซ็นต์จริงๆ ในแง่ของ damage ส่วนตัวของ Durin นะ แต่ถ้า damage ของทั้งทีมเนี่ยแน่นอนว่าในในหลายๆกรณีตัวของ Noblesse จะดีกว่า เพราะว่าเรามักจะเล่นกับตัวละครที่มี base damage เป็น เอ ที เค นะครับ ยกเว้นคุณจะเล่นกับโมรานีหรือนิวเลตอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งคุณถึงจะไม่ควรใส่ตัวของเซต Noblesse นะครับ แต่ Emblem สามารถใส่ได้ครับผม อ่า Emblem สามารถใส่ได้นะ ไม่เหมือนกับในไลฟ์นั้นที่ผมพูดว่าใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตอนนั้นยังไม่ได้คำนวณ คือมองจากตันกะแล้วมันไม่ควรใช้พลังงาน ซึ่งจริงนะครับ มันไม่ต้องใช้พลังงาน มันก็ฟื้นทัน แต่ว่าสำหรับใครที่อยากกด E ทีเดียวเต็มเนี่ย มันก็ใส่พลังงานได้ มันก็เลยมีทางเลือกให้คุณในการใส่ Emblem ได้นั่นเองครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับผมนะ แน่นอนว่าคลิปนี้ค่อนข้างที่จะสั้นมากๆนะครับ ส่วนใครที่กำลังรอ full guide Durin อยู่ก็อีกไม่นานก็น่าจะได้ลงนะ ผมคิดว่าน่าจะได้ลงตอน phase สองของ patch ปัจจุบันนะครับ ก็คืออีกประมาณสัก ยี่สิบ วันนะครับ ผมคิดว่าไม่น่าจะเกินนั้น เพราะว่าตอนนี้ผมเริ่มจะคำนวณ damage ของ Durin แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้คำนวณลึกในหลาย ๆ ทีมว่าเฮ้ยทีมนู้นทีมนี้อะไรยังไงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเราไม่รู้ว่า Durin จะมีการปรับ buff nerf หรือเปล่า ถ้าเกิดมีการปรับ buff nerf กูต้องคำนวณใหม่นะครับผม เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดมันจะ delay ไปกว่า ยี่สิบ วันก็ต้องขออภัยด้วยกันแล้วกันนะครับ แต่เป็นว่า สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้กันจนจบแล้วกันครับแล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สมัครกันเข้ามาด้วยสำหรับวันนี้ผมขอลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นใจในการนำคลิปใหม่ๆของผมต่อไปนะครับสำหรับใครที่กดแล้วก็ขอได้ตัวหน้าตู้ในสิบ roll ครับผม